ครับเต็มแล้ว ไอ้ลงเทอร์โบ ผมว่าจะไปตักหินนะครับแต่ว่ายังไม่ไป มาถ่ายคลิป วุดเกอร์ก่อน มาดูวุดเกอร์ตักหิน ไอ้ตักเนี่ย ตักเนี่ย ฮะ มาตักเตี๋ย มาตักให้วุฒนะ ฮะ โมเมนต์เตี๋ย ทำไมฮะ อยู่ว่างๆว่าขับลองเบิ้ง
อยู่บางเพื่อน
ว่า ตักให้ได้เห็นตัว แม่โคสิบล้อห้านี่ก็ตักยกขึ้นยกลงห้าตัว เอาอยู่วางเถอะ <laughs> ไม่ นานลงมาเถอะ เทศสุหัสสุหัสเล่นแล้วมาแก้มานะ ฮะ สุหัสเล่นมาแก้ให้หน่อยว่านะ
คุณกินน้ำต้มข้าวสวัสดิ์
เออมาข้างอ่ะ มาดูวุฒเกอร์ตักครับ ทำเครื่องใหม่ ทำเครื่องโอเวอร์ฮอนใหม่ นิ่มไหม อันนี้เป็น พี ซี ร้อยสามสิบ ดูนะจะมีคงมีควันไหม <laughs> ว่า โอ้มีติดติดหนักมีควันนิดนึงครับเนี่ย มีควันนิดนึงเข้าพมกันพี่น้องมาไว้โทรศัพท์ฮ้อน โอ้มีควันอยู่ตัวนี้ ควันดำ มันดังโตถึงพี่หว่า โอ้ มีควันนิดๆครับผม เวลา อาร์มเข้า แสดงว่าหนักอาร์มหรือเปล่าครับนี่ โอ้แต่ว่าเร็วอยู่นะพี่น้อง สวิงมาหันเลยจานเกอร์ ระบบไฟฟ้าครบครับ โอ้ยหินแห้งดีครับ มันไทยเกียรติไหม แต่เสียงนิ่มนะครับผม แต่ว่าโหลดแต่ว่าก็ควรนิดหน่อยครับ ว่ามีลงว่ามีโหลด เขียเรียบครับเขียเรียบวิ่งทางไกล ต้องเรียบไปก่อนห้วย <laughs> ห้วยห้วยห้วยให้เอา <laughs> เนี่ย จานเกอร์ เรียบร้อยครับผม นะ ได้ฝาข้างไหมเตี๋ย แย่ว่ามีเตี๋ย
เดี๋ยวมีน้ำยาที่เบิร์ดกูบอกขึ้นมาปักต้มมานี่นะ
อะไรสิว่าอะไร